สวัสดีค่ะ พี่น้องคะเข้ามาถึง อ่าโลตัสมีนบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน <laughs> จะบอกว่า <coughs> กว่าสิฮอดพี่น้องคะ <laughs>
ผลว่าเลย
หนู <coughs> เรามากินข้าวทุกคนนะคะ ที่โลตัสนะคะทุกคน แต่ว่าหนูนั่นบ่ฮอดโลตัสกับพี่น้องนะคะอ้วกออกเบิดก่อน <laughs> เอ้ยมองหน้าชี้หน้าแล้ว ก็เลยสิหักน้ำ
ปุ่นท้องเลยครับ
<laughs> ฮะ
ได้ยินดังโครก โครกป๊าดบ่ได้เบิดอีกติโครกทั้งขี่รถทั้งรถมึงสิเหี่ยใส่กู <laughs>
ว่าแล้วเราอาจจะคิดว่าหนูเว้าเล่นหรือเปล่าสิแหมเอออาจจะบ่ออกแต่ว่าจริงๆมัน มันทนบ่ไหวแล้วค่ะพี่น้องนะคะ มันมันเฮาแบบว่ามันเซนซิทีฟเกี่ยวกับรถนะพี่น้องนะคะ สรุปแล้วคนขับก็เลยสิเมารถนะ <laughs> บ่ได้เมาญ้อนว่าเมารถเด้เมาหาก
เอ้าอันนี้เด้
อันนั้นเด้ เอาบ่เอาของเจ้าของมานำ โอ้ยสั่งน้ำแต่ว่าบ่เอาน้ำของเจ้าของมานำบัดนี้ ขนตามดีดมากเลยทุกคนเหมือนขาจีหลีดเลย
เออเลยอิหยังวะ บ้า
มาถึงแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเกือบบ่ฮอด มันอีกแค่ประมาณสองโลเท่านั้นนะทุกคนมันจะถึงแล้วน่ะ
ฮากแตกก่อน
อืมแต่ว่ามันไม่ไหวอ่ะมันอ้วกแตกก่อน ถุงบักไงเลยถือมาอยากไอ้คนหายมันถุงถุงอันขยะก็อยู่บักใกล้นึง <laughs> ถุงก็เกือบบ่มีแล้วพี่น้องนะคะ นายเจ้าของให้ เออมากินข้าวกันทุกคนเรามาดูว่าพี่บัสได้อะไรกิน ได้อะไรอ่ะ ผัดพริกหยวกบ่ ว้าย เฮาหิวข้าวตัวนี้เนาะ วันนี้แฮ่งแต่เฮากินข้าวบ่ตรงเวลาเนาะมันก็เฮ็ดให้เฮาแบบว่า เป็นจั่งใดบุญท้อง
คุณพ่อ
บัดนี้พอแต่เฮามานั่งรถจั่งซี้แล้วมันก็เลยเฮ็ดให้เฮาแบบอันนี้ง่าย เอาช้อนอยู่ไส ของหนูสั่งเป็น ข้าวไข่เจียวแล้วก็บวกกับแกงเห็ดนะทุกคนนะคะ โอ้ยพี่น้อง
หิวข้าวแรง
เกือบแม่นจะบ่ฮอดโลตัส เฮ้ย เฮาตื่นมาปึ๊บใครแน่นอนมื้อนี้ปั๊มปอตอทอเดี๋ยวเฮาไปนอนอ่ะมันอาบน้ำได้ มันมีฝักบัว ก็เลยได้อาบน้ำนะคะ ทุกคน อาบน้ำเสร็จแล้วก็แบบดิ่งมางานเลยมันห่างจากงานประมาณตอนโลตัสที่เฮานอนห่างห่างจากงานประมาณร้อยกว่าโลบ่
ร้อยโล
ร้อยโล อืม ว่าเฮามาฮอดเฮาก็เต็มที่แล้วกับพี่น้องนะคะเอ้ยหิวข้าว
หิวข้าวแรง
อุ้ยหนาวจังทำไมหนูหนาวจัง ครีมก็บ่ได้ทาออกมาหิวข้าวคักบ่ได้สนฮอดครีม <laughs> สั่งตำปูปลาร้ามาด้วยนะคะพี่น้องมันจะได้แบบกินแล้วจะได้หายเมารถนะคะทุกคนค่ะฮะ
เปิดแอร์แรงโพด
หนาวนิดนึงเอ้ยมันหนาวแซ่บบ่แซ่บบ่นั่นอันนี้แซ่บอยู่บ่นี่
แซ่บอยู่
<laughs> ปากไอ้บ้านคือแห้งแท้
สิเป็นแนวอื่นแล้วตอนนี้
<laughs> ไอ้บ้านเมื่อคืนไหนนอนจักโมงตีสี่นอนตีสี่ตื่นสิบเอ็ดโมง
แม่น
เอ้ยแม่นบ่ก็ประมาณหกชั่วโมง
เจ็ด
เจ็ดชั่วโมงมันก็เลยเป็นสีซื่นๆแต่ว่ามันบ่ซื่นบอกเฮามาเมารถนี่ล่ะพี่น้องนะคะใครแน่อยู่เด้มันเมาแบบบ่ได้บ่ได้เมาแห้งเด้นี่
อืม
มันเมานิดเดียวแค่ว่ามันคุมบ่คุมบ่อยู่แล้ว <laughs> ปกติถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันต้องนอนใช่ไหมแต่ว่านี้มันนอนไม่ได้เขาอยากเป็นหมู่อ้ายไง
จ้า
ความเป็นหมู่อ้ายมันก็เลยทรมานอ้ายไปนำ <laughs> โอเคทุกคนนะเรามารอเอาข้าวกันหนาวมันหนาวมากแม่ เอฟ ซี ว่าสิมากินข้าวนำแม่หนูอยู่หม้องนี่เด้อศูนย์อาหารเด้อคันแม่สิมา <laughs> ขนมบ่กินเบิดก่อนได้แม่ดีบ่ดีกินอันนี้แล้วว่าจะไปกินอันนั้นตำบักถั่วอยู่ทางหน้าหน้าโลตัสมันจะมีร้านขายตำบักหุ่งว่าสิไปกินตำอยากกินตำถั่วกับหมูแดดเดียวทุกคนเป็นฉีกเลยข้าวหนูเสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวมาถ่ายคลิปต่อนะคะขออนุญาตจ่ายเงินแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนเราได้ข้าวมาแล้วนะคะได้เป็นอันนี้ตำบักหุ่งกินแก้เมารถแล้วก็ได้ข้าวมาเป็นข้าวไข่เจียวแล้วก็แกงเห็ดแกงเห็ดมาแล้วมาแล้วเฮ้ยทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องเราก็ใช้ชีวิตแบบนี้แหละไปมือมือไม่ต้องหวือหวาอะไรมากแค่ว่ากินอิ่มนอนหลับคือเลิศเลิศแล้วเราเติมโปรตีนนิดนึงอืมข้าวเหนียวขาว หนูถ่ายกล่องกับทางตัวนี้ ซดแกงเห็ดสักนิดหนึ่ง แซ่บ ทุกคนคะ ขออนุญาตกินข้าวต่อก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ